สวัสดีครับผมหมอเสรีนะครับ ก็วันนี้จะมา ตอบคำถามเขาเนี่ยอยากจะตกแต่งช่องคลอด น่าจะอยู่ในประมาณสัก 30-40 มีบุตรกี่คนเขาก็ตอบมาว่ามีบุตร 3 คน ก็ยังไม่ทำหมัน เพราะว่าอาจจะมีลูกต่อหรืออะไรเงี้ยแต่อยากจะเตือนว่าอย่างนี้คือการตกแต่งช่องคลอดเนี่ยแต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลหรือว่าเพราะอะไรเนี่ยก็ต้องมีหลักสำคัญก็คือว่าเราตกแต่งด้านล่างหรือว่าตกแต่งด้านบนหรือตกแต่งทั้งบนและล่างนะช่องคลอดเนี่ยด้านบนจะเป็นกระเพาะปัสสาวะด้านล่างจะเป็นลำไส้ใหญ่ที่เป็นลำไส้ตรงที่จะถ่ายอุจจาระพอคลอดเนี่ยหัวเด็กเนี่ยมีขนาดอยู่ประมาณ10 เซนการที่เด็กคลอดออกมาได้แสดงว่ามีความยืดหยุ่นของช่องคลอดค่อนข้างจะสูงทำตกแต่งเนี่ยส่วนใหญ่เป็นในคนแก่สมัยก่อนเนี่ยเราก็จะทำกันมาตลอดอะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวของกระเพาะปัสสาวะมันก็จะดัน ทำให้ทางด้านบนเนี่ยมันยื่นมาเราเรียกว่ากระบังลมหย่อนทางด้านล่างก็เป็นเรคโตซีลนะก็เป็น ทางเดินอุจจาระเนี่ยมันดันเข้าไปก็เป็นช่องคลอดมันก็ หนุนเข้ามาในช่องคลอดในขณะเดียวกันช่องคลอดก็ กล้ามเนื้อในช่องคลอดก็ไม่แข็งแรงด้วยเราก็ไม่ได้ออกกำลังกายช่องคลอดคือการขมิบเนี่ยเป็นการออกกำลังกายช่องคลอดนะแล้วก็พอเราคลอดไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะกว้างถึงแม้ว่าบางคนจะผ่าตัดคลอดก็ตามตอนที่ engagement หมายว่าตอนที่หัวเด็กลงไปในบล็อกของอุ้งเชิงกรานซึ่งมีลักษณะเป็นกลมๆแล้วก็เป็นหลุมอะนะฮะในกระดูกอุ้งเชิงกรานตอนนี้มันก็จะถ่างช่องคลอดออกไปให้ช่องคลอดเนี่ยค่อนข้างจะกว้างอะพูดจริงๆแล้วเวลาเราตกแต่งช่องคลอดเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับว่ามันมีพื้นที่กว้างหรือไม่กว้าง ถ้าพื้นที่กว้างทางด้านบนเนี่ยเราก็ทำง่ายมากเราก็กรีดเป็นลูกข้าวหลามตัดเอาตัว เขาเรียกว่าชิ้นเนื้อออกไปใช่ไหมฮะเสร็จแล้วเราก็ดัน ตัวกระเพาะปัสสาวะขึ้นไปแล้วเราก็เย็บ ด้านบนก็ง่ายมากส่วนด้านล่างก็ ทำคล้ายๆกันแต่ว่าด้านล่าง จะแตกต่างพอหลังจากที่เราตัดชิ้นเนื้อเราก็จะเย็บกล้ามเนื้อ ในช่องคลอดเนี่ย เข้าหากันด้วยนะเราจะเย็บเข้าไปลึกๆประมาณสัก 4-5 เซนตัวเอ็นที่มีความละลายช้าแล้วก็มีความเหนียว 90 วันถึงจะละลายเพราะฉะนั้น กล้ามเนื้อเนี่ยพอแน่นเสร็จแล้วเราก็ตัดส่วนผิวใช่ไหมฮะซึ่งเป็นมิโคซ่าเนี่ย ออกไปแล้วก็ถึงจะเย็บปากช่องคลอดก็จะแคบด้วยเพราะว่าเราตัดปากช่องคลอดออกไปบางส่วนแล้วถึงจะมาตกแต่ง นะเพราะฉะนั้นหลังตกแต่งช่องคลอดไม่ควรจะมีการ ตั้งครรภ์อีกนะเพราะฉะนั้นการที่เราถามไปว่าเราหยุดการตั้งครรภ์หรือยังเนี่ยเป็นคำถามที่สำคัญ